ผู้ชายน่ะก็นอนแนมเบิ่งแต่คู่นี่สุด ฉันคิดว่ามาทางไหน
แต่ว่าเขาแนมเบิกความงามเพิ่น บ่ได้คิดว่าเขาแนมเบิกความแปลกคือเพิ่นน่ะเนาะ
อ้าว
เฮ้ยแล้วเบิ่งจนเขารถเขาสิลงตะคอง
คันความแปลก คันความแปลกเขาก็บอกกล้าเบิ่งโดดปานนั้นเลยมันก็ยัง
ไม่ใช่
นั่ง
คืออีนี่รถไทยเขาสิลงคลอง
นิ่ง
มึงจะไปหาหยิมใส่เขา
อย่าได้ถอดแว่นเลย
เอาไปรุ่นพญาตลาดเนาะแล้วสิกล้าก็มาขายให้เธอบอก กับสวัสดีอีกรอบพี่น้องค่ะฮอดบ้านสาวแสงค่ะ
อ้าวอีหมีตั้งกล้องไป
ฮอดร้านสาวแสงนะคะพาเทพสามตามาเลี้ยงน้ำค่ะ
สวัสดีค่ะ
นางสวยค่ะมีแต่คนมองไปทางไหนก็มีแต่คนแนมนี้เด่นปัญญาตลาดราชมาขายให้ปะ นะเราจนบอกกล้าเราบอกกล้าเข่า
แล้วบ่เคยได้ค่ะ
บอกกล้าแน่ เราบอกกล้าเข่า
เราจุดขี่รถจะรอเบิ่งสิ
ทีแรกแล้วทีอ้วยแล้วนี่ เราเห็นเธอพอเบาเอา
แล้วบ่เคยเข้ามาคันนี่นั่น
เคยอยู่
นั่นแสดงว่าเคย โอ
แล้วก็เห็นฉันแล้วก็บ่กล้าแล้วเนาะ
้
สวยเกินเหตุค่ะ
แล้วก็จะ
สวยเกินไป
ผู้
เขาก็สิ
ผู้บ่าวพนักงานอยู่ในหันแนมน้ำละกาแนมแล้วพลักว่าควร ตกลงว่าเขา
ว่าจะไปกันแน่มากันแน่ มากะหอดพี่ยังแน่มันดู
นางคิดว่าเขาแนมความงามนางนางแบบ
ก็แม่นเลย
เขามักฉันแน่นอนนางแบบ
อืม
เขาบ่มากเขาสิแนมให้อย่างเนาะแซงเนาะ
เนอะเออ
เธอก็สร้างว่า ปฏิว่าฉันเข้าข้างตัวเอง
จ้ะ ก็สวยนะ สวยกว่าผมยาว
ก็สวยกันอย่างนะคะ
สวยกว่าผมยาวอีก
สวยค่ะ
หน้าก็เต็มปือลืออยู่
หน้าเต็มปูรู้เลยน่ะ
ดูสิ อวบอิ่มอึมอ่ำอมอึมอึบอึบพูดน่ะ
ขอให้สวยแบบนี้ตลอดไปนะคะ สงสัยตกแรงนี่เธอได้ผัวแน่นอนค่ะ น่าแสง
เกี่ยวเขาแล้ว
อืม
กูยันบ่ฮอดกูว่า
หนาวปีนี้ได้คนมานอนสี่อยู่เฮือนแน่นอนค่ะคันนั้นนี่นะคะคันสวยตลอดแบบนี้ตลอดไป
ขนาดเนี้ยครูอยู่วัดยังจุจะบุระ
เดี๋ยวว่าแต่เนี้ยครูทำมาอยู่เฮือนยังจำบ่ได้ค่ะ
พี่ดอกอะไร มาในเฮือนค่ะ หุ่มใจฉัน
เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่
กระปุ้นจ้าเจ้
โอ้ยกระปุ่นเขาเฮ็ดท่าอะไรอยู่นะพุ่น
ชื่อซอยนะเจ้
เขาเฮ็ดถ่าอยู่พูดหมอบอกง่ายอยู่ให้แม่ย่าเฮ็ดถ่าอยู่
อืม
โอ้ยบ่ได้เงินเจ้ละข
ค่ะ
บ่ได้แล้ว
นาดนะ
บ่แล้วเขาบ่มีลูกชายเนาะ
กระปุ่นก็กระปุ่นมาแต่เบื้องนอกผู้ใดอันนั้นน่ะเขาเจ้าเฮ็ดให้กินน่ะ
โอ้ อยากกินเด้กระปุ้น
วาย
บ่มีลูกชายก็บ่ได้เงินฉันละค่ะ
แซ่
มีได้ลูกชายข่อยลอกกระรอยังเฮียนมเจ็ด
นั่น นั่น
ลูกไผ่หัวโลนนักนี่ก็สิเอาอยู่บ่
เอาบริตี
งามอยู่บ่คะ
มันเฒ่าเลยมันเฒ่าก็ฮอดย่าบ่ได้นั่นน่ะ
ลูกชายนะบ่
บ่ข่อยนี่แหละ
โอ้ยกะมดงามมดช่วยนะเจ้านั่นแหละ
สวยจนสิเพศแล้ว ไปขายเฮือนใหม่ซะย่าเอ้ยเออ
มดงามมดช่วยนะเจ้านั่นแหละ
อืม ลูกไผ่เนี่ยก็ย้ายมันกินใช่มันไปกินของฟรีใช่มันบ่มีเงินซื้อ
ยังอันนี้นะขายหัวล่างเสียไปผักพระเจ้า
ขาย
เอ
ขายนะคะ มีแต่ของขายเมื่อนะคะบริมีของฟรีนะคะ
สวยเกินไปอีกแล้ว
ลูกชายเฮียนอยู่มเจ็ดอยู่มอันอยู่ในบรรณคำนี่บ่
นางสิส่งค่าเทอมนางว่า
เงินให้ลูกชายนั่นแหละ
ได้ชุดนักเรียนเลยบ่คะ
นางแต่เงินค่าขนม
ทำบ่ได้ก็ซื้อเอาเด้อ
ค่ะเห็นผู้ชายแล้วรวยขึ้นมาทันทีอีปราบนี่ที่แตกกูซื้อให้ซะแตกนี่ <laughs> เมื่อนี้ว่า อยู่นาเพิ่นเฮ็ดกระปุ้นว่าสั่นพี่น้องเอ้ยจะได้ออกไปกินกระปุ้น
ค่ะ
พานางสาวออกไปกินกระปุ้นกันค่ะ
พาไปสำรวจที่ไร่ที่นาค่ะ
อืม ไม่ได้ออกไปตั้งโดน
บ่
พาไปลงขี้ตมสักหน่อย
เรื่องของเรื่องก็สิไป ยามหมู่
อืม โมถามมา
หมู่ หมู่น่ะถามว่าอันมึงน่ะซึกยัง ว่า
ก็เลยสิไปโซ่โตะเนี่ยจักหน่อยเนาะ
ฉันก็เลยบอกว่าบ
ก็เลยจะไปเสื้อร์ไพ่เหรอ
่ค่ะ
จะไปเสื้อร์ไพ่
ก็เลยสิไปเซอร์ไพรส์นางค่ะ
จะไปเสื้อร์ไพ่เสี่ยวนางค่ะ
เสี่ยวบ่มีเวลา เสี่ยวก็เวียกหลายยุ่งหลายแฮงเวียก
เสี่ยวยุ่ง
หลายอย่าง
งานหลักงานหลวง
อืมสารพัดงานนะคะ
เสี่ยวทั้งนี้ไปออกมาก็เป็นบ้าไม่แท้
เก็บ เก็บ <laughs> เก็บเพื่อนถูซานบ่ได้อยู่บ่ได้เศร้ามื้อนั้น
เมื่อเมื่อวานนี่เป็นที่ซ้อนเมื่อนี่เป็นเทพสามตาเมื่ออื่นจะสิเป็นอย่างพี่น้อง แต่ละมือกุบบันนี้นะนั่งแบบพวกมีแท้เด็กก็สิอัดไปแบบว่า แต่ละมือก็สิเป็นแนวนึงอะนะแสง อืม
ก็เอาติล่ะอำมาลากับอำมาลานะคะถ้าฉันบ้าน่ะเธอนั่งนั่งอำมาลาบริโทษฉันนะคะ
อำมาลาถอยค่ะ
เอออำมาลาถอยไปนะคะบอกไว้ก่อนผมฉันก็สลวยขนาดนี้ เออ ก่อนฉันหัวโปกฉันไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่ตอนนี้ฉัน
เงียบๆอ่ะ
เออตอนนี้แบบ
เขาบอกให้เงียบๆมา
ผมก็ยาวอะไรก็แบบพร้อมเพียบพร้อมทุกอย่างใช่ไหม
มีมีคนบอกว่ารู้นะว่าเป็นกระเทยแต่อย่ากรีดการ์ดให้มันเกินงามมากนัก
แล้ว ฉันกรีดฉันก็กรีดเฉพาะหน้ากล้องนะคะหลังกล้องฉันเรียบร้อยจะตาย
โดยเฉพาะ โดยเฉพาะนางสีเนี่ยนะเล่นเกินไม่น่ารักเลยค่ะเงียบๆแบบพอลล่าล่ะน่ารัก
อ่ะ ชอบพอลล่าก็ไปดูพอลล่าสิ เออ
อย่าพูดสิ
ชอบบ้าๆก็ดูบ้าๆถ้าชอบไม่บ้าก็ไปดูไม่บ้านะคะ
พี่น้องชอบพี่น้องมากไห่บ้าหรือบ่มากไห่บ้าคะ
โอ้
หรือจะเอาแบบ ซื่อๆทื่อๆ
คนเรานะนะจะไม่ให้อยู่ในแบบกรอบตลอดมันก็ไม่ได้นะคะคนเรา จะไม่ให้แสดงอีกก็ไม่ได้ค่ะคนเรามันตัวของคนเราเป็นอย่างนี้เราก็ต้องเป็นอย่างนี้
เราไม่ใช่กระเทยสวยนะคะ
เออเราไม่ใช่เราไม่ใช่กระเทยโลกสวยอะไรประมาณนี้เออ
เรากระเทยหน้าผีค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องบ้าบอคอแตกอย่างนี้นะคะ ใครไม่ชอบก็ ไม่เลื่อนไม่ต้องเลื่อนผ่านค่ะไม่ไม่ต้องเลื่อนผ่านค่ะ
ไปก็ได้ค่ะ
ไม่ชอบก็ดูค่ะ
ไม่ต้องกดเข้าไปดูเลยค่ะถ้าไม่ชอบไม่ต้องกดเข้าไปดูเลยค่ะนางสีนางก็ไม่ว่านะคะ
โมเมน
ว่า
ไม่ชอบก็ต้องกดเข้าไปดูค่ะ
ไม่ไม่ชอบก็ต้องดูค่ะเพราะว่ากดเข้ามาแล้ว
ค่ะ แมน
เสียค่าเน็ตเข้ามาดูแล้วต้องดูให้จบ
ใช่ไหม ไหนๆก็จะเม้นด่าแล้วต้องดูให้จบนะคะค่อยด่านะคะโอ้อ้าวถ้างั้น
แล้วก็ขอบคุณมาก ใช่ไหมต้องเอาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ถ้าไหนก็เข้ามาแล้วถ้าจะด่าก็ต้องดูให้จบก่อนแล้วค่อยด่าค่ะไม่ใช่ว่าเข้ามาปุ๊บด่าเลยแล้วก็ออกเลยไม่ได้นะคะอย่างนั้นไม่ได้ผิดกฎค่ะ
อ่า
ฉันว่าเธอกับฉันเนี่ยก็ไม่ได้มีประโยชน์ประยังอะไรนักหนานะไม่ได้สร้างอะไรเลยนะ
ก็ฉันก็ไม่ได้ว่าฉันมีประโยชน์ให้ใครนะคะ บ้าบ้าบอๆอย่างนี้แหละค่ะ
อืม
เออ
ไม่ไม่ไม่อะไรนะไม่ขยันทำมาหากิน อันนี้น้ำหลักก็ก็ทำมาหากินนะคะได้เงินนะคะอืมทำบ้าบอก็ได้เงินอยู่นะคะ
อันนี้ก็คืองานของฉันเข้าใจไหม
ได้เงินเดือนทุกเดือนอยู่นะคะไม่ใช่สามเดือนครั้งสองเดือนครั้ง
เออ ไอ้ฉันบ้าๆบอๆนี่ก็คืองานของฉันนะคะ
เอออย่างน้อยฉันก็ได้สองเดือนครั้งนะ
อย่างน้อยฉันก็ได้สองเดือนร้อยนะคะเออบอกไว้ก่อนค่ะ ขั้นต่อไปนี่ก็จะสามเดือนร้อยค่ะ
ถ้าฉันยังเป็นสภาพแบบนี้ต่อไปฉันก็ห้าเดือนนะ
ถ้าฉันจะเป็นสภาพแบบนี้ต่อไปก็ห้าเดือนร้อยค่ะ เออ
ก้อยก็ไม่ได้แสดงอหย่างดอกก้อยคันก้อยอยากหัวแล้วก้อยกะหัวค่ะ
แต่ฉันก็ ห้าเดือนร้อยฉันก็ไม่ได้เดือดร้อนเวลาไม่มีตังค์ฉันก็ขออีคิวค่ะ
อืม
เอา
<laughs> ขอพี่คิวเหรอ
เออ ขอพี่นายก็ได้
พี่คิวอย่าลืมนะ อย่าลืมนะคะ
เออ
ใครเอ่ย
อำมาลาอำมาลาพี่มีพี่บอม
อืม
อำมาลาบอกไม่มีขอพี่บอมมาฉันก็ขอพี่นายก็ได้ค่ะ
ลูกค้าใหม่แล้วค่ะ
อย่าตื่นอย่าตกใจอย่าตื่นนะลูกนะ
อืม
แม่มาดี
แต่ส่วนมากผู้ใดก็มักแบบตลกให้ห้าเลยเนาะพี่น้องเอ้ยผู้ใดสิมามักซีเรียสเครียด
ดอกหนึ่งบ่ โอ้ยครีม
เราก็ไม่อยากให้
อยู่
วิ
ดู
อืม
ปครีมเบิร์ดแล้ว
ดูคลิปและมันมีความเครียดอยากให้ดูคลิปผ่อนคลายถึงแบบเออ
เสิร์ฟร้านด้วย เห็นอยู่หยอดอยู่
สงสัยเราสิบ่เคยหัวบ่เคยยิ้มจักเทื่อ <laughs> เรามักแบบ อะไรนะ
มีสาระแบบ
บ่แม่น
เห็นแต่ของซัปเปิลเด้
ชอบชอบเงียบๆแบบ
ของมิงบ่เห็นบ่
ถ้าสั้นกลับไป
ของมิงมิงบ่ได้ใส่เกิบนะ
นั่งสมาธิซะเนาะ
ถ้าไม่ถ้าถ้าอยากถ้าอยากดูแบบมีสาระก็ไปดูสารคดีสัตว์อะไรประมาณนี้
อุ้มแต่กระต่ายมากเลย
ไม่ สักวันเราก็ไปนั่งสมาธิแล้วก็ถ่ายคลิปสิเงียบๆวัดป่าไงที่ฉันไปแหละ
เอาเหรอเออได้นะได้นะ ได้นะ
เป็นหน้าเงียบๆนะปาดเปรียบนะคะเอออีพวกแมลงแถแถนี่มันได้สิแตกอย่างเงี้ยดอกค่ะเดือดด่าๆค่ะบ้าบอกก็แตกไปวันๆนี่แหละค่ะ อ่าฮะนิสัยสันดานก็จะเป็นจังซี่แหละพี่ดองนิสัยสันดานเป็นจังได้ก็แสดงออกอย่างสั้นพ่อหัวกะหัวพ่อไห้กะไห้อืม
พอด่าก็ด่าโลดค่ะ
ค่ะได้โดยเฉพาะด้านั่งนี่แหละค่ะ <laughs> นั่นก็เกิดมาเป็นตาด้านี่แหล้ว
มึงก็อย่าว่าเถอะสิภาษาห้างมึงก็ว่าโลดกูก็บ่ได้เครียด
จ้าทำไมมึงเป็นตาหักค่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้นะก็เริ่มสิห่างมึงหมดบ้านแล้ว มีผู้ใดกันแน่
เนี่ยเป็นแถว
อ้าวกูเข้ามาปุ๊บตั้งแต่เฮือนหลังแรกค่ะ
อืม สมมติว่าเขาเตรนลงคลองเนี่ยเขาก็สิบ่ปล่อย
สวยเกินเหตุ
ก็
สวยจนบ่บรรยาบรรยังสวยจนเข้ารถล่ม
สวยจนหมาเห่านะคะ
สวยจนรถเขาแสลกมันก็บ่อยากไหวนะคะเท้า
สวยจนหมาลืม
นะเพราะฉะนั้นพยายามเบาๆลงในอันความสวยอีกนะก็มันสิเป็นเหตุ
เฮ้ยกูก็อยากเบาอยู่แล้วมันจะคิดอะไร
บนบ่ได้ว่าเป็นเหตุซื่อๆนี้มันสิเป็นล้างพร้อมความสวย <laughs> มันล้างไอ้คนไก่ท่าไก่ใจไก่มาเนี่ยเขาเกิดอุบัติเหตุ อ่าแล้ว
บ่สวยแต่ก็ว่ามั่นใจ
ค่ะก็ก็รู้สึกว่าดีดนะพี่คิวบอกว่า ทำไมดีดจัง
ก็ของมันดีอะเนาะไอคิว
ที่ดีดนี่ยังเป็นบ้ามีแท้ค่ะพี่คิว
ก็ของมันดีเนาะคิวมันก็ต้องดีธรรมดาแหละเนาะเออ
ตายสลอยแล้วนะ บอกว่า
อุ้ยฉันไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเหรอ เธอไม่รู้จักเหรอ
อืมฉันไม่รู้จัก
วันนี้วันดีผีเข้าร้านค่ะ
จะเธอเป็นไผดอก
วันนี้วันดีผีเข้าร้านร้านแสงคนแบบมาอุดหนุนอุ้ยคนละยี่สิบสามสิบแก้วค่ะขนาดฝนตกฟ้าขนองกระจายกันยังบ่ได้ว่างเว้นพี่น้องเอ้ยขายน้ำขายดิบขายดีประเทศจีนเทขว้างอะไรหรอ
อ้ายเรียกผู้สาวทางไหน
นั่น ขนาดว่าอ่อยยังลืม
เจ้ายังแนมเห็นเป็นผู้สาวเสยบ่อ่อย
เฮ้ยมาเลยก็
เธอ ชาลอยบริมาน้ำบอก
พี่เกลไม่ได้อิจฉานะ นะพ่อใหญ่นะก็แนมเธออีกแล้วนะ เลี้ยงงัวนะพ่อใหญ่
เว้ยดีเข่าเขาได้
เขียนเป็นงัวตื่นสิ
แข็ง เช็คบินค่ะ
เช็คบินค่ะฉันจะออกน้ำออยเนี่ย
อืม เธอออกน้ำอ่อยฉันสิเมื่อถ่ายอยู่เพื่อนเด้อ
บอกแล้ว กูก็ว่าไป
ให้เธอไปน้ำน้ำอ่อยแล้วจ้ะ กี่บาทคะ น้ำสองอันนี้สอง
แปดสิบค่ะ
นี่ถึงร้อยเลยนะ
เอาอีกค่ะผู้หญิง ผู้หญิงค่ะหยิบอีกค่ะ
นี่ถึงร้อยเลยนะกูนะมีถึงร้อยไหม มันไล่หลอแล้วเนี่ย
ให้ผู้หญิงจ่ายสิคะ
ค่ะ
นี่แหละค่ะทั้งเนี้ยทั้งตัวฉันก็เหลือเงินอยู่สองสามร้อยนี่แหละเออไว้ซื้อ
เดียวผู้ใดใครเอาขึ้นรถงามเด้ สาวคือ
แล้วแนะนำกระปุ้นนะ อันนู้น
ยักษ์เลย
เอามาอีกสายมันพอร้อยสายอุดหนุนสาวแสงหนึ่งร้อยบาทค่ะเฮงเฮงปังปัง
มาไปมาซื้อกระปุก บ่ท่านได้ข่าวฮอดพูดบ่
กำลังสิเข่าไป
เอาสีเขียวนั่น
โอ้ยมันท่าน
เออ
ปะปะ
ข้าบาทหรอปะ
ไปกินข้าวปุ้นปะ
แล้วหรอปะ
บ้าเสียน้ำหลัง
งานสิแล้ว
โอเคค่ะพี่น้องเอ้ยสิออกไปกิน
เราจะไปตามหลัง
ขอบคุณอีละค่ะว่าขนาดนี้ละค่ะได้ว่าโชคดีละค่ะ
น้ำนี้
อุ้ยร้อยให้กว่าให้บักแป๊บ
มากับผู้ส้นไปกินกระปุ้นรถแต่ว่านางสิกินได้บ่คะบุญปากนางบ่มีนะคะให้นางข้าวกินกันแล้วกันนางแสบโอ้
นั่นแล้วนะร้อยบอกให้บักแป๊บ กูก็สิออกก่อนนะ
แต่ว่าเอาไป
โอเคครับพี่น้อง
เออ
วันนี้งดหาเห็ดนะคะเพราะสวยๆอย่างนี้เข้าป่าไม่ได้
ติดตามออก
สบายดีพี่น้อง
ติดตามออกบ้านอำมาลาค่ะพี่น้องค่ะ ไปเบิ่งว่านางเห็นหยังอยู่คะ
อ่ะปะ
ไปไปไป
สวัสดีค่ะ
เอาพวกขึ้นรถไปน้ำขาวพวกคุณหญิงคะขึ้น
ไปนะแม่
สุดสุดเท่
รถค่ะ
เอาไปนะแม่เอาไปเจิมนะแม่เทพสามตาได้นี่นะ
เอาเออเอาขึ้นรถไปน้ำเนี่ยค่ะ
เอ้ยคือเนาะ
เพลงไหน
เอาใหม่เอาแล้วมึงดูหาคือแล้วเอาเบิ่งเด่นให้แล้วเบิ่งในให้เบิ่งใน
สิลงรถแบบ เฮ้ยไอ้ บ่แม่ลงรถแล้วเธอก็มาเปิดประตูให้ฉันเด้อเธอก็สิจ้าแล้วก็
เดี๋ยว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 ไอ้ลอยเปิดกล้อง
ไปให้เธอบอกร้อยเปิดกล้อง
ไปแล้วพี่น้องค่ะ
เธอบอกให้ร้อยเปิดกล้องไว้เด้อ
เออ เออ ได้รถใหญ่เลยมึงลืมรถจักรกูนะ เออมึงไปไปดีเด้อ อีเน่า